สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะเราก็มากินบุฟเฟ่อาหารญี่ปุ่นค่ะทุกคนซึ่งพรีเมียมมากเพราะว่าปกติแล้วอ่ะมันเจอราคา ห้าพันห้าร้อย บวกๆนะคะแต่ว่าตกเฉลี่ยแล้วอ่ะวันนี้ที่กินก็คือ หกพันสี่ร้อย เท่าไหร่สักอย่างนั่นแหละแต่คือสั่งได้ทุกเมนูจริงๆเดี๋ยวนะคะ นี่ค่ะทุกคนอันนี้คือแบบพี่ตั้มแอบกินไปแล้วนิดนึงแต่ว่านี่คือความกุ้งหวานนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะอูนิดูดิ สั่งได้ทุกเมนูจริงๆอันนี้ก็คือหอยเชลล์นะคะป๊าป๊าเดี๋ยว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 ไม่รอกันบ้างเลยอ่ะ
มันสั่งเมื่อไหร่ก็ได้
อ๋อเออ อร่อยไหมคะตะกี้กินไปแล้วใช่ป่ะตัวหนึ่งหวานปะ ใช้ได้ นี่อันนี้ที่โบสั่งมาอีกอันหนึ่งนะคะอันนี้เป็นแบบว่า หอยเชลล์แล้วก็แบบราดน้ำพอนสึเปรี้ยวๆนะ อันนี้คือสลัดค่ะเราคือแบบว่าต้องกินสลัดนิดนึงไม่งั้นมันจะแบบ เออไม่ได้ต้องในหนึ่งมื้อจะต้องกินผักด้วยนะคะทุกคน เป็นสาวเพื่อสุขภาพ เดี๋ยวชิมให้ดูเลยดีกว่าว่าแบบอร่อยไหม หอยเชลล์ ชึบ เอาละนะ
แล้วกินเสร็จเดี๋ยวก็ กินเลยไป
สดมาก ไปกินอูนิให้ดูค่ะ นี่เดี๋ยวจะใส่แบบไม่ยั้งเราจะใส่ให้หมดเลยใส่อุ้ย
มาแล้วครับพี่มา
ทุกแถวที่มีอยู่ แน่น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 นี่ ราดราดราดซอสด้วย
เดี๋ยว Facebook จะเรียกตอนที่พี่กำลังเอาคำเข้าปากนั่นน่ะจะเป็นคำด้านหน้า
พี่ปาคงไม่ใจร้ายขนาดนั้น หวานมาก อูนิคือดีมาก ของสดมากจริงๆทุกคน หอยนางรมค่ะทุกคนใหญ่มากจะบอกว่าใหญ่พอๆกับฝ่ามือโบเลยอ่ะเดี๋ยวโบจะเทียบฝ่ามือให้ดูนะ นี่จ้ะนี่คือฝ่ามือและนี่คือหอยค่ะ นี่ก็คือโบตันนะคะทุกคน อยากให้ทุกคนได้กินจังเลยอ้าว
ก็ไปเนี่ยมัน เป็นเป็นเนี่ยย่างหรอ
คำนี้นะคะเรียกว่าเป็นซูชิที่แบบแพงสุดในบรรดาทุกคำเลยเราก็สั่งมาคือปู ดูดีมาก จิ้มซอสนิดนึง อ่ะอ้าปากค่ะอ้าปากค่ะ อ้า สวยมากอ่ะน้องสวยมาก มาดูกันดีกว่าว่ารสชาติเป็นยังไง
ต้องลองเลย
อืม อืม นี่อูนิมาอีกหนึ่งรอบแล้วค่ะทุกคนค่ะโอ้โหสวยงาม ที่หนึ่งเขาก็ให้มาเยอะนะ ดูสิสี่แถวเลยอะ นี่ค่ะ เนื้อปูทาราบะย่างนะคะ โห ชิ้นเบ้อเริ่มเบ้อเทิม
เทียบมือเทียบมือ
เทียบมือเทียบมือ ใส่มาแล้วเรียบร้อยค่ะ อุ๊ย ข้างๆนี้คือ
มาเป็นจานเลยเนี่ย
สเต็กเนื้อ ปูมาแล้วนะคะ โห ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มาก
เอาอูนิซาชิมิ
แบบนี้นี่ปกติกิโลละเท่าไหร่คะ
อ่าเขาจะขายเป็นตัว
ตัวละเท่าไหร่คะ
อ่าตัวเท่าไหร่ หกพัน
อ๋อ อันนี้ก็คือ
สองกิโล
สองกิโลหกพันนะคะทุกคนค่ะ ฮอนโมโนซูชิค่ะ เผื่อใครจะมาผิด นี่ชื่อร้านนะคะ ดูจานใหญ่มากจริงๆ บัลลัมบะเทิม
ได้เก็บจานได้
เนื้อปูค่ะ
ไม่มีผักกินง่ายนะ เก็บ
จิ้มซีฟู้ดจิ้ม อืม อ่ะชิมซะหน่อย ชิมซะหน่อย อืม
เนี่ย
อืม เนื้อแน่นนะ หวานอยู่ คือเนื้อ โกเบนะคะอันนี้ สั่งได้นะ ใครกินไหวก็กินเข้าไปเลยค่ะ นี่สิ่งที่เราสั่งมานะคะ มัตสึซากะสเต็ก เดือดพล่าน อืม หยิบขึ้นมาซะหน่อย โอ้โห มีเดียมแรเลยจ้ะ สวยงาม หลังจากเรากินซีฟู้ดมาหลายคำนะคะ เราจะชิม เนื้อให้ทุกคนดูค่ะ อันนี้ก็คือมัตสึซากะจานร้อนเมื่อตะกี้นะคะ เป่าก่อน อืม
เอาข้าวเหนียวไหม
อืม
น้ำจิ้มสเต็กเพิ่มไหมคะนี่นะ
นุ่มมากค่ะทุกคน
อุ้ยขอโทษนี่นะ
มีจิ้มน้ำจิ้มได้ด้วย อืมการเอาให้ครบ
ขอมากโซดาน้ำมะนาวโซดา
แบบจิ้มน้ำจิ้ม
น้ำมะนาวโซดา
แต่ว่าไม่ร่วมบุฟเฟ่ต์
อ๋อ
จะมีเป็นโค้กมีโค้กสไปร์
อืม อืม ดีดีค่ะทุกคน ใครที่เป็นสายเนื้อมากินมัตสึซากะเลย ปัง และคำต่อไปนะคะ หลังจากมัตสึซากะเราก็กลับมากินโกเบต่อค่ะ โอ้โห ชิ้น ชิ้นใหญ่มาก ชิ้นใหญ่มากอะ แต นโอ้โห เราจะกินคำนึงให้หมดเข้าไปเลยได้ไหม ได้ไหมโอ้ได้อยู่แล้ว
เอามา
มาเลยดีกว่า
กินมาจานละตัว
อ่า อือหือ อืม อืม
กินหมดแล้วหรือว่าเอาอีกก็ได้
อืม และนี่นะคะก็คือปลากิมจิย่างซีอิ๊วค่ะหูมาเรื่อยๆเลยจริงๆจ้ะดูดีมาก อืม ตะกี้ปูไปแล้วนะคะ นี่มี lobster ด้วยอบชีสดูดีมากตัวเบ้อเริ่มเลย เทียบกับฝ่ามืออีกรอบนึง ตัวเท่าฝ่ามือ
หอยแครง ออกไปแล้วลูกเบลเลอร์เลย
อืม
จากตรงนี้
ยืด <laughs> โอ้โห ยืดมากค่ะ ยืดมากค่ะ อืม อืม เนื้อต่อแล้วค่ะ ฉันอิ่มมาก ฉันควรต้องหยุดอยู่แค่นี้ ไม่งั้นฉันจะต้องแบบกลิ้งกลับบ้านแล้วค่ะทุกคน ดูสิ
เอาป้า
ไม่ได้ท้องนะ พุงล้วนๆ นี่ของหวานของเรานะคะ เป็นถั่วดำญี่ปุ่นค่ะ น่ากินมาก เม็ดสวยเชียว ทุกคนค่ะ และตอนนี้บิลมาถึงมือเราแล้วนะคะ นี่ยาวเหยียดมากๆเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะ นัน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 โอ้โห โอ้โห มาถึงยัง มาถึง ราคาเต็ม หนึ่งแสนสี่พันสี่ร้อยหกสิบ บาท แต่เราจ่ายไปในราคา สี่หมื่นสามพันแปดร้อยสี่สิบสาม บาทเท่านั้นค่ะ วันนี้เป็นมื้อที่คุ้มมากๆนะ หายไปแบบว่า หกหมื่น กว่าบาทเลยนะคะทุกคนค่ะ เป็นมื้อที่แบบว่าฟินมากนะ ใครที่ชอบทานอาหารญี่ปุ่นพรีเมียมนะคะ มาทานเลยนะ คือของแบบดีมากๆสดนะคะ แล้วก็แบบอร่อยอ่ะ คือไม่ได้เหมือนเรามากินอาหารบุฟเฟ่ที่แบบเหมือนเขาจะลดเกรดลงอะไรเงี้ย ตอนนี้ก็คือท้องอะใหญ่มากทุกคนดูดิ เหมือนท้องลูกคนที่สามเลยทีเดียวเชียว โอเคค่ะ ทุกคนเราต้องขอตัวลาไปก่อนละทุกคน บินนะคะ แต่วันนี้เรามาทานกันแบบทั้งครอบครัวนะคะ ก็คืออ้าวทุกคนหายไปไหนกันหมด แปดคนนะคะ ราคาเต็มแสนสี่พันกว่าบาท แต่เราจ่ายไป สี่หมื่นสามพัน กว่าบาทเท่านั้นค่ะ เย้ อิ่มมาก